ครับพอทราบกลุ่มวัยรุ่นที่มีการรวมตัวแข่งรถนะครับ
ก็ จากการรายงานทางการข่าวนะครับก็ทราบนะครับว่ามีกลุ่ม เยาวชนนะครับได้มาแข่งรถนะครับบริเวณถนนสายใหม่นะครับทางบาละเฮาะปูยุทธนะครับทีนี้เนี่ย ที่เราสืบทราบมานะครับก็จะเป็นเด็กของจังหวัดปัตตานีนะครับยะลังเมืองหนองจิกโคกโพ นะครับแล้วก็ในส่วนของจังหวัดยะลานะครับแล้วก็บางส่วนเนี่ยของจังหวัดสงขลานะครับพวกเทพาเนี่ยนะครับก็ได้เข้ามาร่วมการแข่งขันนะครับโดยจะมีการรวมตัวประมาณ ตี 1นะครับแล้วก็จะเริ่มแข่งตอนตี 3นะครับ สำหรับมาตรการนะครับที่เราจะดำเนินการนะครับก็จะประสานกับทางตำรวจนะครับแล้วก็ ทางทหารนะครับจะมีการดำเนินการจับกลุ่ม เยาวชนที่ก่อกวนตรงนี้นะครับเพราะว่าที่ทราบมานะคือ1เนี่ย รถเป็นรถดัดแปลงนะครับรถดัดแปลงซึ่งผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับแล้วก็2เนี่ยก็คือไม่มีการติด ป้ายหมายเลขทะเบียนแล้วก็3เนี่ยในเรื่องของการขับรถ เป็นที่หวาดเสียวนะครับให้แก่ประชาชนนะครับตรงนี้ก็จะได้มีการดำเนินการ ตามกฎหมายต่อไปครับ
ก่อนที่เราเคยได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่นี้ว่ามีการแข่งรถในบริเวณดังกล่าว
ได้รับแจ้งมานะครับจากทางทีมตำบลบาละเฮาะแล้วก็ทีมตำบลปูยุทธนะครับซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อนะครับ
มาตรการที่จะกวาดล้างเนี่ยเราจะดำเนินการ เดี๋ยววันไหน
อย่างเร็วที่สุดครับ
ในส่วนของที่หลังจากจับกุมมีการตรวจสอบไงบ้างครับ
หลังจากการจับกุมนะครับหนึ่งเนี่ยเราจะต้องอย่างแรกเลยนะครับเรื่องจากรถไม่มีทะเบียนเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีการดำเนินการตรวจสอบนะครับว่ารถที่มาของรถเนี่ยเป็นรถถูกต้องตามกฎหมายไหมหรือว่าเป็นรถที่ลักทรัพย์มานะครับถ้าเป็นรถที่ลักทรัพย์มาเนี่ยเราก็จะเพิ่มคดีอีกคดีนึงก็คือในคดีในเรื่องของการลักทรัพย์นะครับ
จับกุม เยาวชนมานี่เราจะดำเนินการเรียกผู้ปกครองมาหรือว่าจะฆ่าโทษอย่างไร
คือตามกฎหมายเนี่ยจะต้องเรียกผู้ปกครองมานะครับแล้วก็มีการอาจจะมีการดำเนินคดีกับทางผู้ปกครองด้วยนะครับในเรื่องของการดูแล เยาวชนนะครับ
ครับมาตรการต่อไปเราเกรงว่าเรากวาดล้างจุดนี้แล้วจะทำให้กลุ่มพวกนี้จะมีการย้าย พื้นที่อื่นเราจะมีมาตรการป้องกันยังไง
ก็ทีนี้นะครับก็ ในปัตตานีเนี่ยนะครับก็จะมีตอนแรกเดิมเนี่ยจะมีการแข่งขันที่บริเวณตำบลตะลุโบะนะครับแต่ว่าเมื่อเรามีการปราบปรามไปแล้วนะครับก็ตะลุโบะนี่เงียบไปนะครับแล้วก็พอเรามีการเปิดถนนสายใหม่นะครับ สายใบพัดสายใหม่เนี่ยนะครับก็เด็กเยาวชนนี่ก็มาลงถนนนะครับทีนี้เนี่ย ในเรื่องของตัวนี้เนี่ยเราจะมีการประชาสัมพันธ์ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบต.นายกเทศบาลเนี่ยได้มีการดำเนิน การต่อไปแล้วก็ในส่วนของเจ้าที่3ฝ่ายนะครับก็พร้อมที่จะดำเนินการคดีตามกฎหมายต่อไปครับ